กึกเลย
อ๋อแต่เส้นมันตึงอ่ะบางทีเราไม่รู้ตัวเราเอี้ยวตัว เป็นเป็น แล้ววันนี้ทำงานได้ไหมนะ
ลาลาสองวัน
อ๋อ เป็นแบบหลังเขตเลยวะ
อืมเป็นเป็นที่เนี่ยหัวเข่าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ตุกปึ๊กแล้วก็ไปเลย งอแล้วเหยียดไม่ค่อยได้มันปวด
อ๋อชีวิตเนาะ ไอ้ที่ดีๆไม่ค่อยจะเป็นเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบซะเลย
ไม่ชอบบ้างเดี๋ยวชอบหมอบอกแล้วมาหาทำไมอ่ะ
เป็น <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ต้องการจะเป็น
เออจะไปบอกชอบเป็นหมอบอกอ่ะชอบแล้วมาหาหมอทำไม
เออเออเอา หมอนี่เหลือเกินเลยถ้า ถ้าเป็นนางมารร้ายแล้วตบปิ้นเลยนะ
เออ
เออ ชีวิต อยู่ดีๆเนาะ เป็นอะไรก็ไม่รู้
แล้วเป็นไงบ้างอะพี่นายอ่ะ
ก็ช้าแบบคลึกครื้นบันเทิงกับอาการปวด อาการตึงอาการชา ที่ทำให้เราเป็น
ก็ทำไมไม่กาแฟมั้งล่ะ
กาแฟ
เออ ชามากก็กาแฟมั้งสิ
อืม
มันจะได้ไม่ชา
ติดเชื้อกันนะนะเราเนี่ยเนาะ
อ้าวก็น้องใครอ่ะ
<laughs> ติดติดเชื้อที่พูดไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย <laughs> เหมือนกันเลยเหมือนกัน
ก็พี่เป็นยังไงน้องก็เป็นงั้นน่ะ
เออใช่ใช่ทะโลเหมือนกันก็คงมาจากแม่แม่จำเริญเนี่ยเนาะพูดเหมือนกัน
เออ แต่เนี่ยก็ลูกก็ลูกใครก็มันก็ได้เชื้อตรงนั้นเลย
ได้เชื้อมันเออดีจัง
อืมดีจังเชื้อโรคติดต่อ
แต่เราก็ เออยังเก่งตอนนี้ก็ยังไงเราก็อยู่ไม่ไม่เกินอีกอีกห้าสิบปีนับจากวันนี้ไปไม่เกินห้าสิบปีอะ
โอ้ไม่เอาถึงขนาดนั้นนะไม่ต้องอุ้มขี้อุ้มเยี่ยว ไม่ไหว
<laughs>
แค่เดินกระดกกระแดกมันก็รำคาญจะแย่แล้วเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ต้องอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวแล้วขี้บนเตียงเลย
เออ <laughs> ขี้บนเตียงแล้วเขาจะเลี้ยงไหมล่ะ
โอ้เขาก็ด่าเอาสิ
ขนาดขนาดวันนั้นเป็นไงเขาบอกว่าของลุง ของลุงเล็กจากฉี่เปียกเตียงอ่ะ
<laughs> เออยัง
<laughs> ยังจำได้อยู่เลย
เออดีไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เดินไปไปฉี่เอง
ที่มันโหดหมดอ่ะ
เออไปฉี่เองไปฉี่เองได้แล้ว
เออ
อืมชีวิตเนาะ ต้องเป็นเหมือนกันทุกคนนะเว้นแต่ใครจะเป็นแบบไหน
เออเป็นมากเป็นน้อย
เออเป็นแบบสบายเป็นแบบ เป็นแบบช่วยเหลือตัวเองได้เป็นบางคนนี่ นอนต้องให้อาหารทั้งสายยางอยู่นั้นก็มี
โอ้ไม่เอาวักหนูไม่เอาอย่างนั้นนะ
อืมใช่
นี่ของใครมั่ง
โอเคทักทายกันแค่นี้เนาะ
แม่ลงมาเด็กจ้า
ทักทายกันแค่นี้เนาะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
เออ สวัสดีจ้ะหนู